สวัสดีจ้า วันนี้จะพามาเที่ยวนะคะ ไปเที่ยวกันจ้า Let's go ไปเลยค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวทางแบบโซนกาฬสินธุ์นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสันเขื่อนนะคะ สันเขื่อนลำปาวกาฬสินธุ์นะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารนะ เดือน 6 แล้วเขาก็ยังเปิดอยู่นะคะ ยังเปิดแบบให้นั่งเที่ยวนั่งกินอยู่นะคะ คือบรรยากาศดีมากเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิวนะคะ อันนี้เราไปสันเขื่อนเสร็จเราก็จะมาร้านจุดชมวิวนะคะ ร้านจุดชมวิวเขื่อนลำปาวนะคะ ร้านนี้คือเป็นคาเฟ่แล้วก็มีพวกอาหารเครื่องดื่มนะคะ feel ทะเลมากเลยค่ะแม่ ฉ่ำที่สุดจ้า อันนี้เราก็จะสั่งแบบพวกน้ำชากาแฟนะคะ ชาเขียวชาเย็นอะไรต่างๆ คือปังคือเลิศมากค่ะ อันนี้นะคะเป็นร้านจุดชมวิวค่ะ บรรยากาศคือเลิศมาก เราสั่งเสร็จแล้วเราก็จะแบบไปนั่งรับลมนะคะ ริมน้ำนะคะ ริมวิวเขื่อนลำปาวนะคะ อันนี้เราก็จะไปกับเดอะแก๊งนะคะ เราก็จะสั่งเยอะหน่อยนะคะ <laughs> ปังมากค่ะ ของเราก็จะเป็นชาเย็นนะคะ ชาไทยจ้า อันนี้ก็มีที่ให้นั่งนะคะ ระหว่างรอบๆเขื่อนนะคะ ก็จะมีแบบแม่ค้ามาขายของนะคะ เยอะมากเลย feel แบบปังมาก ต้องได้ไปอีกค่ะทุกคน คือบรรยากาศมันดีเวอร์